คุณหนึ่งติดการบ้านอะไรไว้เรื่องเกี่ยวกับการบิน
อ๋อของผมไม่มีอะไรก็มีเรื่องการถ่ายทอดสดซีเกมไง
อ๋อใช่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 ไอ้ที่ 800,000 บาทนะฮะ800,000
ครับก็
เหรียญน่ะ เป็นไงฮะตกลง
ก็ บังเอิญว่าได้มีโอกาสได้คุยกับที่ปรึกษา นะของผู้ว่ากกท นะฮะเมื่อจริงๆก็
อืม
2-3 วันที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ก็โทรไปอีกหนึ่งรอบนะฮะไปถามเพราะว่ารู้ว่าติดการบ้านข้อนี้อยู่ นะก็ ขอเรียนให้ทราบดังต่อไปนี้ว่า ในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่หน้าที่อะไร พอนะครับ ที่จะต้องไปซื้อลิขสิทธิ์นะฮะแต่ว่าโดยบังเอิญก็คือว่า พอการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย มามีบทบาทเมื่อฟุตบอลโลกครั้งที่แล้วเนี่ยนะฮะก็เลยกลายเป็นเป้าให้สื่อมวลชนก็ไปถามนะฮะคือประเด็นของการถ่ายทอดซีเกมเที่ยวนี้มันก็มีความแปลกๆตรงที่ว่าโดยปกติแล้วที่มันผ่านมาเนี่ย ค่าลิขสิทธิ์ซีเกมมันไม่ได้แพงอะไรนะฮะเป็นเงินบาทก็ล้าน2 ล้านบาทอะไรเงี้ยนะคล้ายๆอย่างนั้นแต่เที่ยวนี้อยู่ดีๆทางเขมรเนี่ยเขาปล่อยให้มีบริษัทตัวแทนเข้ามาบริหารจัดการเรื่องนี้นะครับซึ่งก็ดันไอ้บริษัทตัวแทนเนี่ยก็เป็นบริษัทฝรั่งอีกก็ในภูมิภาคเราก็ช่วยไม่ได้ที่ประเทศไทยเนี่ย มี record นะฮะแล้วก็มีสถิติบ่งบอกว่าประชาชนคนไทยเนี่ยมักจะมีความสนใจใน กีฬาระดับโลกเนี่ย สม่ำเสมอทำให้มีการถ่ายทอดสดถูกต้องทางลิขสิทธิ์ไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยอยู่ตลอดเวลาไอ้บริษัทนี้มันก็เลยบอกทางนี้ขอขายประเทศไทยในราคา 800,000 เหรียญ นะซึ่ง กกท.เองเขาก็ไม่ได้มีอำนาจจะตัดสินใจอะไรว่าเขาจะต้องไปสนับสนุนในการแข่งขันนะครั้งนี้และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถึงวินาทีที่ผมได้คุยกับที่ปรึกษาเมื่อวานเนี่ยก็บอกก็คงยังไม่ได้มีการตัดสินใจว่าจะต้องไปซื้อแล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยเขาก็ซาวเสียงประชาชนทางโซเชียลมีเดียที่มีคนไปทำไว้ให้เนี่ยก็เหมือนกับเราคนไทยเองก็ไม่ได้สนใจที่จะดูทีนี้ประเด็นมันอยู่อย่างนี้ด้วยครับพี่ใหญ่ครับมันไม่ใช่ไปซื้อมาแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับว่ากกท.เนี่ยไม่ได้มีทีวีในมือนะฮะเขาไปซื้อมาแล้วแล้วเขาไม่มีช่องจะออกอีกเนี่ยมันก็ กลับไปไก่กับไข่อีกนะครับ ก็คิดว่าก็คงจะพอเป็นคำตอบเพิ่มแต่คือผมก็เข้าใจแหละที่ปรึกษาเขาก็ตอบแบบยังกักๆอยู่นะเพราะว่ามันยังไม่ได้ทำงานในเช้าวันนี้นะครับเดี๋ยวก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าถ้าตัดสินใจไปอย่างไรเนี่ยนะฮะ ก็จะมีเบื้องหลังมาเล่าให้ฟังเพราะผมคงต้องถามต่อแน่นอนขอบพระคุณครับ
ก็ยังไงก็ อย่างที่บอกนะฮะคือคนไทยก็คงกังขาว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เดิมเคยเสียแค่5,000ดอล10,000ดอล แล้วก็กลายเป็น800,000 ดอล
คือสาเหตุที่เรียนให้ทราบนะครับว่า ทางกัมพูชาเนี่ยเขาก็ดันไปจ้างไอ้บริษัท ตัวแทนขายลิขสิทธิ์ที่เป็นบริษัทฝรั่งครับใหญ่ครับ
อืม
เขาก็มาประเมินไอ้บริษัทพวกนี้ก็ตามภาษาฝรั่งอ่ะใหญ่ก็ทราบดีแต่งตัวโก้ดูมีความรู้แล้วมันก็บอกมาด้วยสถิติเอ้ยประเทศไทย ดูพรีเมียร์ลีกซื้อทุกปีใช่ไหมบอลโลกแพงก็ซื้อเพราะนั้นซีเกมเนี่ยเอาให้เหมาะสมก็800,000 เหรียญแล้วกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็พูดตรงๆนะครับว่ามันก็น่าขำเพราะว่าเจ้าภาพเที่ยวนี้ก็ยัดกีฬาบ้าๆบอๆเข้ามาเยอะแยะไปหมดนะซึ่งอัน จนทำให้พูดตรงๆนะครับซีเกมที่เคยเป็นกีฬาแหลมทองในอดีตที่เป็น ความภาคภูมิใจของภูมิภาคเล็กๆของเราเนี่ยนะฮะมันก็กลายเป็นมหกรรมกีฬาโป้งชึ่งไปแล้วนะฮะซึ่ง พูดง่ายๆว่าประเทศไหนจัดกูก็ยัดของกูเข้าไปอ่ะเพื่อให้โอกาสได้เหรียญทอง เยอะๆนะครับ ตามนี้แหละครับ